สาม Gadget โรงหนังส่วนตัวงบไม่ถึง หมื่น บาท จะมีอะไรบ้างไปดูกันจ้า สำหรับใครที่ชื่นชอบดูหนังชอบฟังเพลงในห้องหรือว่าชื่นชอบอุปกรณ์พวก Home Automation ต่างๆเนี่ยมาทางนี้เลย เพราะวันนี้เนี่ย CondoNewb จะมาแนะนำสาม Gadget ที่จะเปลี่ยนห้องนอนธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัว ซึ่งสาม Gadget ที่ว่านี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละตัวเลย ส่วนใครที่กำลังงงว่าเอ๊ะมนุษย์อ้วนคนนี้เป็นใครและช่อง CondoNewb Channel เนี่ยคือช่องอะไร ขออธิบายสั้นๆว่าเราเนี่ยเป็นสื่อออนไลน์เป็นเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอสังหาและก็ไลฟ์สไตล์ซึ่งคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็จะเน้นทำรีวิวคอนโด เคล็ดลับการกู้การซื้อการเช่าการขายต่างๆ มีคลิปที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนและก็ทำเล รวมถึงในคลิป Gadget เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองที่เราจะหา Gadget เจ๋งๆ มาเสิร์ฟ Subscriber แล้วก็ Follower ของเราเป็นประจำ ฉะนั้นเนี่ยใครไม่อยากพลาด สามารถกดไลค์กด Subscribe ทั้ง YouTuber แล้วก็ทั้งเพจ Facebook ของเราไว้ได้เลยจ้า อ่ะโอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องกันทุกคนสาม Gadget ที่จะทำโรงหนังส่วนตัวในงบไม่ถึง หมื่น บาทเนี่ย Gadget แรกเลยที่จะแนะนำกันก็คือนี่จ้ะโปรเจคเตอร์ของ WANBO T ทู Max อันนี้เนี่ยเป็นได้มาในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก เจ ดี Central ซึ่งในราคานี้เนี่ยเราจะได้โปรเจคเตอร์ที่มีความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย ซึ่งภาพที่เขาจะฉายออกมาเนี่ยจะค่อนข้างคมชัดมาก และก็จะสามารถฉายภาพได้ในห้องที่ไม่จำเป็นต้องมืดสนิทด้วยซึ่งจุดเด่นของเจ้า WANBO T ทู Max เนี่ยก็คือสามารถปรับโฟกัส ปรับมุมมองของหน้าจอให้ได้องศาที่ต้องการ แม้จะวางตัวเครื่องไม่ได้ตรงกับผนังเนาะ มาพร้อมกับลำโพง และก็ซอฟต์แวร์ในตัวด้วย สามารถใช้งานได้เพียงแค่เสียบปลั๊กและก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เลย แถมยังมีพอร์ต ยู เอส บี และ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วย เผื่ออยากเสียบกับโน้ตบุ๊กหรือดูหนังผ่านไฟล์วิดีโอต่างๆ ก็สามารถที่จะเสียบด้านหลังเครื่องได้เลย สามารถโหลดแอปพลิเคชันเสริมได้ สามารถ cast หน้าจอหรือว่าสะท้อนหน้าจอมือถือได้ และก็ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาใช้งานง่ายด้วย ส่วนข้อจำกัดของตัวเครื่องในขอกระซิบเบาๆว่าตัวเครื่องเขามาจากจีนเนาะ ฉะนั้นหน้าตาของ ยู ไอ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนัก และก็การโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากสักเล็กน้อย เวลาที่ดูหนังหรือว่าดู Netflix เนี่ยก็จะมีจังหวะหน่วงบ้าง แต่ว่าก็จะพอรับได้เนาะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยถ้าเกิดใช้ลำโพงจากตัวเครื่อง โดยไม่มีอุปกรณ์เสริมเลย ก็จะไม่ค่อยสุนทรีเท่าไหร่ เพราะว่าลำโพงของตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นลำโพงที่ติดมาเอาไว้ให้เฉยๆ ให้รู้ว่ามี แต่ว่าไม่ได้ดีมาก Gadget ตัวที่ สอง ทุกคนเปรียบเสมือนสมองกลของการที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกสรรแอปพลิเคชัน หรือว่าเลือกหนังเลือกเพลงที่จะฟังได้ก็คือตัว Mi Stick ที วี ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Mi Stick ที วี เนี่ยทุกคนเบนได้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจาก เจ ดี Central เหมือนกัน ราคานี้เนี่ยมีบวกลบนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยว่า Mi Stick ที วี เนี่ยมันคืออะไร เบนขอใช้คำว่าเป็นเหมือนสมองกลของ Android ที วี ที่มาในรูปแบบของพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ฉะนั้นแปลว่าถ้าสมมติว่าเรามีทีวีที่บ้านที่ด้านหลังมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัว Mi Stick ที วี เนี่ยไปเสียบ เพื่อทำให้ทีวีของเราเนี่ยกลายเป็น Android ที วี ได้ ฉะนั้นได้เป็นเลยเอาตัว Mi Stick ที วี เนี่ยมาเสียบกับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่อยู่ด้านหลังเครื่องเจ้าตัว WANBO T ทู Max เนาะและก็ทำให้ตัว Android ที วี เนี่ยเข้าไปใช้งานผ่านตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นั่นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะทุกคนว่าเจ้าตัว WANBO T ทู Max เนี่ยซอฟต์แวร์ของเขามาจากจีน แล้วก็จะมีความหน่วงเล็กน้อย ฉะนั้นเนี่ยตัว Mi Stick ที วี เนี่ยก็จะมากลบจุดด้อยในเรื่องของความหน่วงไป ก็คือเอาสมองของ Mi Stick ที วี มาใส่เข้าไปแทนนั่นเอง ซึ่งข้อดีของเจ้า Mi Stick ที วี เนี่ยก็คือใช้งานง่าย แน่นอนแหละผลิตภัณฑ์ของ Mi เนี่ยส่วนมากใช้งานง่ายหมด มาพร้อมกับรีโมทระบบบลูทูธจะอยู่มุมไหนของห้องก็สามารถสั่งการได้ ซอฟต์แวร์ด้านในเนี่ยเป็น Android ที วี เก้า ความคมชัดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ เอช ดี เลย มาพร้อมกับแรม หนึ่ง กิกะไบต์ ความจุ แปด กิกะไบต์ และก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และก็บลูทูธ สี่จุดสอง ได้ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Android เชื่อมต่อกับบัญชี Google ที่ใช้ในการตั้งค่าได้ง่ายมาก แถมมี Google Play Store มาให้โหลดแอปพลิเคชันง่ายๆ เหมือนในมือถือเลยด้วย แถมเครื่องเนี่ยก็มีแอปสื่อความบันเทิงต่างๆมาให้ค่อนข้างครบเลย ซึ่งแน่นอนว่าสามารถเชื่อมต่อกับ Google Home Cast เพื่อสะท้อนหน้าจอมือถือ และก็สั่งงานด้วยเสียงได้อีก กินไฟน้อยแค่ หนึ่ง แอมป์สามารถเสียบพอร์ต ยู เอส บี จากทีวี หรือของเบนเนี่ยคือเสียบพอร์ต ยู เอส บี จากโปรเจคเตอร์ให้เขาวนไฟฟ้าใช้กันเองภายในเครื่องได้เลยโดยไม่ต้องต่อสายเพิ่มระยงระยางด้วย ต่อไปเรื่องข้อจำกัดของ Mi Stick ที วี ทุกคน คือด้วยความที่เขามีแอปพลิเคชันมาให้ค่อนข้างเยอะเนาะ Netflix เอ่ย เอช บี โอ เอ่ยหรือว่า YouTube เอ่ยถ้าเราดูหลาย ๆ แอปพลิเคชันต่อ ๆ กันอย่างเช่นการดู Netflix บ้างสลับไป YouTube สลับกลับมา เอช บี โอ บ้างเงี้ยตัวเครื่องเขาจะเกิดอาการหน่วง แล้วก็กระตุกเล็กน้อย แล้วก็ภาพกับเสียงเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกันเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นลองแก้โดยการปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อ่ะมันหายซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูหนังหรือว่าดูซีรีส์เนี่ยยาวๆในแอปพลิเคชันเดียวหรือสองแอปพลิเคชันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยสามารถดูได้ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนความเร็วความช้าความหน่วงกระตุกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ที่เราใช้ด้วย และอีกปัญหาหนึ่งก็คือการสั่งงานด้วยเสียงผ่านตัว Google Assistant เนี่ยบางครั้งมันจะมีความงงๆบ้าง ซึ่งก็แน่นอนว่าความเร็วความช้าของการสั่งงานด้วยเสียงก็ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi เช่นเดียวกัน สุดท้ายทุกคนเรามีการฉายภาพแล้ว เรามีสมองกลของมันแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโรงหนังเนี่ยก็คือระบบเสียง ระบบเสียงเนี่ยเบนใช้เป็น Mi Smart Speaker ซึ่งเบนได้มาจาก เจ ดี Central เจ้าเดิมเลย ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทบวกลบ ซึ่งเจ้า Mi Smart Speaker เนี่ยใน part ของการทำห้องให้มีโรงหนังส่วนตัวเนี่ยเบนใช้เขาเป็นลำโพงแหละ แต่ว่าด้วยตัว Product จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวเขานิยามเจ้า Mi Smart Speaker ว่าเป็นลำโพงและก็ผู้ช่วย เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะใช้งานสั่งการด้วยเสียงหรือว่าพูดคุยกับเขาเนี่ยผ่านทางตัว Google Assistant ได้ ซึ่งในฐานะลำโพงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากทุกคน เพราะว่า Mi Smart Speaker เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบเสียง ดี ที เอส หรือ Digital Theater System ตัว Driver เนี่ยมีขนาด หกสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ดอกลำโพงเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า นิ้ว ก็คือเสียงดีเสียงดังเลยแหละ มีการรองรับ Wi-Fi ทั้ง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ รองรับบลูทูธ สี่ จุดสอง ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้ผ่านทาง Google Home เลย สามารถสั่งงานด้วยเสียงเฉพาะตัว Mi Smart Speaker เองเนี่ยก็สามารถที่จะโต้ตอบ หากเราไถ่ถามสภาพอากาศตั้งนาฬิกาปลุก หรือคำสั่งใดๆก็ตามที่เราสั่ง Google Assistant ได้เนี่ยและก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับบัญชี YouTube Music Spotify หรือบัญชีสื่อบันเทิงอื่นๆ เพื่อออกคำสั่งให้เปิดเพลงได้อีกด้วย ส่วนข้อจำกัดของเจ้า Mi Smart Speaker นะทุกคนก็คือจะมีประมวลผลช้าบ้างในบางทีเนาะมีการรับคำสั่งไปและก็คือคิดนานนิดนึง หรือว่ามีฟังไม่เข้าใจบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดชัดถ้อยชัดคำตาม keyword เรียนรู้จังหวะของเขาได้เนี่ยการสั่งงานของเขาก็จะสามารถทำได้ค่อนข้างดีเลย และอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าความช้าความเร็วในการประมวลผลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ของเราด้วยเนาะ ต่อไปนะครับทุกคนเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อเจ้า gadget ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยเพื่อใช้งานร่วมกันเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าเบนเนี่ยซื้อเจ้า Mi Smart Speaker เนี่ยมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อตอนติดตั้งเจ้า Mi Smart Speaker เนี่ยให้เข้าไปที่แอป Google Home นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้อุปกรณ์ทั้ง สอง ตัวคือลำโพงทั้ง สอง ตัวเนี่ยเขาทำงานร่วมกัน ฉะนั้นในวิธีการรับคำสั่งเนี่ยเขาจะรับคำสั่งจากตัวเดียว แต่ว่าตอนทำงานเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันทั้ง สอง ตัวนะครับ ตัวอย่างก็คือ นี่นะฮะเขาก็จะรับคำสั่งจากตัวด้านซ้ายนะครับ แล้วตัวข้างขวาเนี่ยก็จะทำงานสัมพันธ์กันแบบนี้ ส่วน gadget อีก สอง ตัวนะครับทุกคนก็คือเจ้า Mi Stick ที วี แล้วก็ WANBO T ทู Max ที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ให้เอามาเชื่อมต่อกันก็คือเอา Mi Stick ที วี เนี่ยเสียบด้านหลังของเจ้า WANBO T ทู Max และก็เสียบสาย Micro ยู เอส บี ที่ด้านหลังของ WANBO T ทู Max เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราติดตั้งโปรเจคเตอร์ในตำแหน่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ปรับขนาดหน้าจอต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เปิดมานะครับ WANBO T ทู Max เนี่ยเขาจะมีอ่า ยู ไอ หน้า Home เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ให้กดเข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่า Source นะครับทุกคนก็คือตัวเมนูตรงนี้กด Enter เข้าไปปุ๊บก็จะขึ้นมาให้เลือกนะครับว่าเราจะเอา source มาจากแหล่งไหน ก็ให้กดเลือกไปที่ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับทุกคนกดไปปุ๊บ มันก็จะแสดงผลเป็นหน้าจอของ Mi Stick ที วี แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อ Mi Smart Speaker เข้ากับ Mi Stick ที วี นะครับก็คือให้เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับทุกคนทางด้านบนขวาบนทางด้านนี้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บเราจะเจอกับเมนูที่ชื่อว่ารีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถ add อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปได้ในเมนูที่ชื่อว่าเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับลำโพงที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับก็เราก็สามารถตั้งชื่อได้ว่าจะเป็นลำโพงในห้องนอนลำโพงในห้องนั่งเล่นอะไรก็ตั้งค่าปุ๊บแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับเขาจะทำงานร่วมกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดู performance ของทั้ง สาม ตัวกันว่าการดูหนังจากเจ้า gadget สาม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างจะดีแค่ไหนแล้วก็เกือบลืมไปว่าถ้าเกิดใครอยากได้รีวิวที่ละเอียดมากๆของทั้ง สาม ตัวนี้นะครับเราเคยทำคลิปลงไปใน channel ของเราแล้วเป็นการรีวิว gadget ทั้ง สาม ตัวแยกกันเลยใครอยากรู้ข้อมูลที่ลึกกว่านี้การตั้งค่าต่างๆ ครบถ้วนเนี่ยก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปของเรานะครับได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัว performance กันว่าจะเป็นอย่างไร โอเคทุกคนสุดท้ายมาสรุปราคากันสำหรับ สาม Gadget ที่จะทำให้เรามีโรงหนังส่วนตัว Gadget แรกโปรเจคเตอร์ WANBO T ทู Max ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Mi Stick TV ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท Mi Smart Speaker อันนี้เป็นใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะ ก็ราคา สามพัน บาท ฉะนั้นทุกคนซีริราคารวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท บวกลบยังไงก็ไม่เกิน หมื่น บาทแน่นอน แต่ว่าอย่าลืมว่าเบนเนี่ยใช้ตัว Mi Smart Speaker เนี่ยถึง สอง ตัวด้วยกันราคามันเลยเป็นราคานี้เนาะแต่ถ้าเกิดถามว่าเราใช้ตัวเดียวได้ไหมคำตอบคือได้ทุกคนตัวเดียวเนี่ยความสนุกในการดูหนังดูซีรีส์หรือว่าฟังเพลงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย และก็ยังสามารถประหยัดงบลงไปได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วย สุดท้ายนะครับทุกคนก่อนจะจบคลิปในวันนี้เนี่ยใครที่อยากให้เราไปรีวิว Gadget ตัวไหน หรือว่ามีข้อสงสัยซักถามเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับเราจะมีทีมงานคอยตอบตลอดเวลาเลย ส่วนใครที่อยากจะติดตามว่าในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมี Gadget ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel CondoNewb ของเราเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายครับ